สวัสดีครับผมนนทกร อินโคกสูงนะครับ เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ก็ วันนี้ได้มาสอนเด็กๆ Balance Bike นะครับ ซึ่งเทคนิค พื้นฐานเลยก็เป็นเรื่องของการปั๊มนะครับ ก็ ขาไถส่วนใหญ่จะแบบ นั่งแล้วก็ไถนะครับ แต่วันนี้ เราจะ เข้าในสนาม ที่เรียกว่า pump track นะครับ ซึ่ง pump track ก็คือ เราจะไม่มีการปั่นเติมหรือไม่มีการไถเพิ่มเติมเลย ให้เน้นพวกเทคนิค การยืนบนรถแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มเพื่อสร้างความเร็วให้สามารถเร็วขึ้นและไหลให้ครบทั้งสนามขึ้นได้ครับ สำหรับการพัฒนาก็ ค่อนข้างดีนะครับ สอนเป็นเร็ว บางคนก็เข้าใจเร็วนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะแบบเรียนรู้ในเทคนิคขั้นต่อไปให้ยากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ พอปั๊ม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ bunny hop หรือการจัมป์นะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการเรียน ใช้ความสม่ำเสมอเรียนทุกวันซ้อมทุกวันว่างๆก็หน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ พอทำในบ้านได้ทีนี้ก็มาลองทำกับเนินมั่ง เพื่อให้รถได้ลอยแล้วก็ โดดบนอากาศได้นะครับ ก็สำหรับน้องๆหนูๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ เรียนทางเพจ Facebook ได้นะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทุกช่องทางของ Cruzy นะคะ